Hotline Thailand เป็นรายการที่เหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริง
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริงทางททบ ห้า ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เก้านาฬิกาสี่สิบนาทีค่ะ และช่วงแรกวันนี้นะคะ เรามาเริ่มกันที่งานแถลงข่าวคอนเสิร์ตสามแยกปากหวาน ซีซั่นสี่ ของ สาม ศิลปินออฟป๊อปว่าน พร้อมแล้วที่จะมาสร้างความสุขสนุกสนานให้กับแฟนเพลงค่ะ
Hotline บันเทิง
สนับสนุนโดย Hilux Revo หนึบแกร่งดุยิ่งขึ้น สุขภาพดีเริ่มต้นที่น้ำดื่มสุเพิร์บ กลับมาสร้างความสนุกตามกระแสเรียกร้องของแฟนๆ ให้ได้สนุกปากกันอีกครั้งนะคะสำหรับคอนเสิร์ตสามแยกปากหวานของสามศิลปินออฟป๊อปวานในซีซั่นที่สี่ กลับชาติมากัด แค่ชื่อก็การันตีความสนุกกันซะแล้วสิคะคุณผู้ชม แน่นอนค่ะว่าการกลับมา restage ในซีซั่นที่สี่นี้ ความแซ่บของฝีปากทั้งสามจะต้องทวีคูณกันแน่นอน เพราะหลังจากที่เคยลั่นวาจาไว้ว่าจะยุติคอนเสิร์ตสามแยกปากหวานออฟป๊อปวานก็ได้ใช้เวลาจังหวะนี้ไปฝึกปรือวิทยายุทธให้เก่งขึ้นแซ่บขึ้น และพร้อมมากัดกันแบบสดๆบนเวที นี่แค่โชว์เรียกน้ำย่อยก็ร้อนแรงกันซะแล้วค่ะ งานนี้ป๊อปปองกูลและว่านธนกฤษจะรับฝีปากของออฟปองศักดิ์กันทันหรือเปล่า หรือจะเป็นสองหนุ่มที่จะทิ่มแทงด้วยคำพูดอะไรที่ทำให้ออฟต้องเงิบ งานนี้แฟนๆต้องรอติดตามความสนุกวันจริงกันให้ดีนะคะ ในวันเสาร์ที่ สิบเก้า และอาทิตย์ที่ ยี่สิบ มีนาคมนี้ที่รอยัลพารากอนฮอลล์จองบัตรได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาค่ะ
คือจริงๆแล้วสามแยกปากหวาน เราจะมีเราจะมีเอ่อแต่ละช่วงที่มันแตกต่างกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นความสุดความเต็มความแน่นมันก็คงจะต้องเพิ่มขึ้นไปตามไปตามกาลเวลาของมันอะไรเงี้ยครับอืมและยิ่งครั้งนี้ครั้งที่สี่แล้วด้วยมันก็ยิ่ง ต้องให้เต็มที่ strong แน่นอน
ฉากเวทีแสงสีเสียงทุกอย่างก็ยังอลังการงานสร้างเหมือนเดิมนะคะ สิ่งที่คาดเดาไม่ได้ก็คงจะเป็นสิ่งที่พวกเขาสามคนแหละค่ะ อย่างอื่นพี่ก็จัดเต็มไว้เหมือนเดิมทุกอย่าง
ศูนย์ส่งเสริมศิลปาชีพระหว่างประเทศองค์การมหาชนจัดงานอัตลักษณ์แห่งสยามครั้งที่ เจ็ด ซึ่งปีนี้ได้ชูแนวคิดมรดกศิลป์มรดกชาติ รวมภาคภูมิใจในเอกลักษณ์ของชาติ ผ่านผลงานหัตถศิลป์ที่ทรงคุณค่า โดยเหล่าครูช่างชั้นสูงของไทยที่ได้มาร่วมงาน ทั้งนี้ก็เพื่อร่วมเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพร้อมสืบสานอนุรักษ์หัตถศิลป์ไทยที่นับวันจะหาชมกันได้ยากแล้วนะคะ งานนี้ก็ได้รับความสนใจจากประชาชนทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติเป็นอย่างดีเลยละค่ะ และทุกคนที่มาร่วมชมงานกันในวันนั้นก็ได้ชมการสาธิตการผลิตชิ้นงานหัตถศิลป์กันอย่างใกล้ชิด อาทิ ครูวีระมีเหมือน ครูช่างผู้เชี่ยวชาญการทำหนังใหญ่ ครูภูมิปัญญาด้านศิลปกรรมการทำหนังใหญ่จากจังหวัดอ่างทอง ครูเมตตาเสลานนท์ ครูช่างผู้เชี่ยวชาญเครื่องลงหินแห่งบ้านบุ กรุงเทพมหานคร ครูจักริดสุขสวัสดิ์เป็นครูช่างผู้เชี่ยวชาญงานประดับมุกจากจังหวัดนครปฐม ครูมนทากังวานก้อง ครูช่างผู้เชี่ยวชาญงานจักสานย่านลิเภาจากจังหวัดนครศรีธรรมราช ครูศศิธรมงคลเรืองฤทธิ์ ครูช่างผู้เชี่ยวชาญงานลงรักปิดทองจากจังหวัดเชียงใหม่ และผลงานของครูอุทัยเจียนสิริ ครูช่างผู้เชี่ยวชาญงานเครื่องถมเงินถมทองและงานคร่ำซึ่งอาจารย์อุทัยก็ได้ให้เกียรติมาให้ความรู้เกี่ยวกับเครื่องถมเงินถมทอง รวมถึงความรู้เกี่ยวกับงานคร่ำซึ่งเป็นงานหัตถศิลป์ที่ทรงคุณค่า
งานนี้เป็นงานเครื่องถมเงินถมทองเรียกนี่นี่เป็นถมทองนะไม่ใช่ถมเงินครับ งานเครื่องถมนี้ดั้งเดิมจริงๆเป็นของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ แต่ปัจจุบันนี้คือได้แพร่หลายเข้ามาทางกรุงเทพ ทาง ภูมิภาคต่างๆที่ว่า มีคนที่เอาไปจำหน่ายแต่ด้วยพื้นเพจริงๆแล้วช่างนี่ทำมาจากนคร แล้วปัจจุบันนี้ก็หาช่างที่ทำยากมาก ดีที่เกิดโครงการศิลปาชีพโดยพระองค์สมเด็จพระนางเจ้า ได้อนุรักษ์งานหัตถศิลป์ประเภทนี้ไว้ ผมก็อยากเรียนเชิญ ท่านผู้มีเกียรติเนี่ยคือได้มาเยี่ยมชมก็ได้ครับมาศึกษาอ่านว่าประเภทนี้เป็นยังไงแล้วก็อยากเรียนไปถึงเยาวชนรุ่นหลัง ได้มาศึกษาอ่านเพราะงานประเภทนี้กำลังจะสูญหายไป ได้มาศึกษาเรียนรู้เพื่อเผยแพร่ต่อไปและเพื่อเผื่อ ได้ให้ต่างชาติรับรู้ว่าเรามีศิลปะประเภทนี้ซึ่งกำลังจะสูญหายไปเนี่ย
ยอมรับเลยนะครับว่าไม่สนใจเพราะมันยากมาก พอผมทำไปเสร็จแล้ว มีคนมาเห็น เขาบอกว่า หายากมากในการทำพวกนี้ ผมก็เลยมี power เริ่มมีคุณค่า ในการทำงาน ก็เลยมาฝึกกับอาจารย์เรื่อยๆ จากตอนแรกเรียนตอนนี้ก็เลยมาเป็นพนักงานเป็นช่างเลยครับ ภาคภูมิใจมากครับ มีคุณค่ามาก แล้วก็ได้รักษาวัฒนธรรมนี้ไว้ เพราะได้หายากมากแล้วตอนนี้ครับ
Hotline Thailand Hotline Thailand.
และในช่วงนี้นะคะเราจะไปติดตามกิจกรรมที่ส่งเสริมให้คนทำความดีในช่วงทำดีมีคนรู้ค่ะ
ทำดีมีคนรู้สนับสนุนโดย Toyota Corolla Altis So Excited คณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานตำรวจสถานีตำรวจนครบาลตลิ่งชันร่วมกับบริษัทสินทรัพย์ประกันภัยจำกัดมหาชน จัดกิจกรรมชมภาพยนตร์รอบพิเศษเรื่องพันท้ายนรสิงห์ที่เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์สาขาเซ็นทรัลปิ่นเกล้า
ผมในนามของสน.ตลิ่งชันขอขอบคุณคณะกตลสน.ตลิ่งชันนะครับที่ได้ร่วมกันจัดทำกิจกรรมในวันนี้เพื่อ หาสมทุนสมทบทุนรายได้เพื่อร่วมจัดทำกิจกรรมต่างๆให้กับสน.ตลิ่งชันนะครับไม่ว่าจะเป็นการจัดกิจกรรมวันเด็กการมอบทุนการศึกษา การทำกิจกรรมตรวจเยี่ยมชุมชนตลอดจน สวัสดิการของข้าราชการตำรวจสน.ตลิ่งชันและครอบครัวนะครับก็รู้สึกเป็นเกียรติและยินดีอย่างยิ่งครับที่ได้ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจและได้รับการสนับสนุนจากคณะกตลสน.ตลิ่งชันทุกท่านครับขอขอบคุณครับ
ขอขอบพระคุณนะครับ ท่านกตลทุกท่านแล้วก็โดยเฉพาะทางสถานีตำรวจตลิ่งชันท่านผู้กำกับนะครับ เราก็เน้นความสามัคคีความรักนะครับโดยเฉพาะหนังเรื่องนี้เนี่ยพันท้ายนรสิงห์เนี่ย เห็นว่าสนุกมากแล้วก็เป็นหนังประเภทรักชาติ ซื่อสัตย์นะครับ เอารักความซื่อสัตย์คือต้องต้องต้องถือว่าเป็นสิ่งที่ประเสริฐสุดถ้าเราสามารถรักษาคำพูดเราได้เนี่ยเด็กๆรุ่นหลังที่จะเกิดขึ้นมาแล้วก็โตขึ้นมาเป็นอนาคตของชาติเนี่ยก็จะทำให้ประเทศชาติเจริญเติบโต
สำหรับกิจกรรมชมภาพยนตร์รอบพิเศษในครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อหารายได้และเป็นสาธารณกุศลเพื่อช่วยเหลือสังคมในการต่อต้านยาเสพติดให้กับเยาวชนในพื้นที่เขตตลิ่งชัน ซึ่งบริษัทสินทรัพย์ประกันภัยจำกัดมหาชน ก็ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของภาพยนตร์ไทยแห่งประวัติศาสตร์เรื่องพันท้ายนรสิงห์ที่จะสามารถสร้างจิตสำนึกและปลูกฝังให้คนไทยเกิดความรักชาติเฉกเช่นบรรพบุรุษของเราที่เสียสละเลือดเนื้อจนมีผืนแผ่นดินไทยมาตราบจนทุกวันนี้ค่ะ
สินทรัพย์ประกันภัยรู้สึกดีใจนะคะ ที่วันนี้ได้มามีส่วนร่วมในการสนับสนุน คณะกรรมการติดตามและตรวจสอบการบริหารงานของตำรวจ สถานีตำรวจตลิ่งชัน หรือชื่อย่อก็คือกกตรสถานีตำรวจตลิ่งชันนั่นเองค่ะ เป็นการจัดชมภาพยนตร์รอบพิเศษนะคะ เพื่อหารายได้ในการต่อต้านยาเสพติดกับเยาวชนในท้องที่เขตตลิ่งชันค่ะ
Hotline Thailand Hotline Thailand.
ไปปิดท้ายกันที่ช่วงข่าวดีมีให้ดูนะคะ วันนี้เราจะไปติดตามแนวโน้มตลาดรถยนต์ไทยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า กันค่ะ
ข่าวดีมีให้ดูสนับสนุนโดย บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับธุรกิจอุตสาหกรรมยานยนต์ไทยเมื่อก้าวเข้าสู่การเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนค่ะ ล่าสุดมิสเตอร์เคียวอิจิ ทานาดะ เจ้าหน้าที่บริหารบริษัทโตโยต้ามอเตอร์คอร์ปอเรชั่นกรรมการผู้จัดการบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด พร้อมด้วยคณะผู้บริหารระดับสูงได้ร่วมแถลงและคาดการณ์ตลาดรถยนต์ไทยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ให้กับผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐและภาคเอกชน รวมถึงนักลงทุนชาวต่างชาติ ทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการสร้างความเชื่อมั่นและพัฒนาอุตสาหกรรมยานยนต์ไทยให้ก้าวสู่สากล โดยมีการพิจารณาสถิติยอดขาย ตลาดรถยนต์รวมในภูมิภาคเอเชียในปีที่ผ่านมามีอัตราเฉลี่ยเติบโตขึ้น ที่สำคัญค่ะประเทศไทยมียอดขายรวมสูงเป็นอันดับต้นๆในกลุ่มประเทศเอเชีย ซึ่งคาดการณ์ว่าตลาดรถยนต์ในประเทศไทยในปีต่อๆไปจะเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับธุรกิจยานยนต์ พร้อมพัฒนาขีดความสามารถของบุคลากร ให้มีความรู้และทักษะในระดับสากล โดยแต่งตั้งผู้บริหารชาวไทย ให้ดำรงตำแหน่งผู้บริหารระดับสูง ครอบคลุมทุกสายงาน เพื่อเพิ่มขีดความสามารถทางการแข่งขันในภูมิภาคนี้ค่ะ และยังคงเน้นให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางทางการผลิตยานยนต์ที่สำคัญในภูมิภาค เพื่อรักษาความเป็นหนึ่งของอาเซียนต่อไปที่สำคัญยังคงมุ่งมั่นส่งเสริมกิจกรรมเพื่อสังคมอย่างต่อเนื่อง และร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาธุรกิจชุมชน ผ่านโครงการนวัตกรรมสังคมเพื่อสนับสนุนการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ และพร้อมที่จะยืนเคียงคู่กับคนไทย ขับเคลื่อนสร้างความสุขอย่างยั่งยืนตลอดไป
ทั้งหมดคือ Hotline Thailand ในวันนี้นะคะ ขอขอบพระคุณรถยนต์โตโยต้าที่ให้การสนับสนุนรายการ และขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่กรุณาติดตามรายการของเรามาตลอดค่ะ พบกับ Hotline Thailand ได้ใหม่ทางททบห้าในวันพรุ่งนี้ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริง